การกระตุก การ เขย่าปลายคันนะครับ มันจะช่วยครับช่วยกระตุ้นให้ปลาเข้ามากัดเหยื่อโดยเฉพาะนะครับมันที่มันเป็นหมายแหนนะครับ อือหือ โอ้ย อยู่ข้างหน้านี่ ปลาอยู่ข้างหน้านี่ เหยื่อตกเป็นดันน้ำมาเลย ลองดูใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับนะนะครับ มาตีปลาช่อนนะครับผมหมายแหนนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกบยางนะครับกบยางแจ็คโซนะครับผม ลองดูครับ อือหือ ไหลกัดแล้ว กัดนิ่งจริงเลย ไม้ที่สอง เดี๋ยวผมจะไปทำซูมให้ดู โอ้โหกัดเซียนจริงๆเลย อือหือ อือหือ ไปแล้วนะครับไปแล้ว โอ้โห อยู่ไหม เซียนนักหนา เพราะว่ามันเซียนนะครับ อุตส่าห์ไม่ลงไปใกล้นะเนี่ย โอ้ปลาช่อนนะครับ กัดแล้วก็ ส่งเนียนๆนะครับส่งให้กลืนเลย รีบเอาขึ้นมาครับเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวจะตีอีก สวัสดีครับนะนะครับนาแจ็คนะครับ ร้อนมาก เป็นปลาช่อนนะครับผม อ้วนเลย นี่นะครับ เดี๋ยวครับเอากบยางนะครับกบ กบยางมาเทสนะครับ โอ้โห เราจะเอาออกยังไงครับ กบยางแจ็คโซนะครับสีน้ำตาลนะครับผม นะครับเต็มปากเลย กัดแล้วก็ลดคันนะครับลดคันให้มันเกินเลยครับเนียนๆเลย ยิ่งเป็นหมายแหนอย่างนี้นะครับผม ถ้าเรายังไม่ได้ไปเผลอวัดมันแรงนะครับนี่นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ไปเผลอวัดแบบ ให้มันเจ็บนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะกัดอีกนะครับผม โอเคครับ นะครับหมาย โอเคครับที่อื่นมันร้อนหมดนะครับแดดออกครับ ก็มาตีอย่างนี้นะครับปลาก็จะหลบร่มอย่างนี้ โอเคครับผม กบยางแจ็คโซนะครับผม ใส่สวยๆเลย ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สุดยอดมาก เมื่อกี้ก็เอาขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วนะครับผม ตรงนี้แหละเราลองตีอีกลองดูนะครับเผื่อมันมีอีกตัว ก็สภาพหมายก็อย่างที่เห็นนะครับมันเป็นแหนนะครับ แหนก็ค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะครับ ร้อนนะครับ ผมก็ไม่ได้ออกหาตีปลาช่อนสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ไป ตกสลิดนะครับ ตกสลิดบ้างทำเหยื่อดึกบ้างก็ก็ไม่ได้ออกหมายประจวบกับ มันหน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็ ออกหมายก็ลำบากนิดนึงนะครับ มีตัวขึ้นนะครับ เผื่อมีตัวนะครับ อย่าให้แต่จินตนาการนะครับหมายแหน ตีขึ้นปากครับ โอ้ผมอยากตีเบียดเบียดเสาตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเรา กบยางถ้าเกิดส่งสายนี่โอกาสได้ตัวเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ เพราะว่าปลามันจะขมือบเหยื่อเข้าไป มันไม่ได้มีตัวเดียวแล้วมันต้องน่าจะมีอีก โอ้โห ไปแล้ว โอ้โหดูด้วย โอ้โห โอ้โหบอกแล้วไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ขาดสวยมากเลย เต็มคออีกแล้ว <laughs> ตีที่เดียวสองตัวแล้ว ร้อนนะครับผม กบยางนะครับ ถ้าเกิดเอ่อ เรามันกัดปลากัดแล้วนะครับ ก็ ลดคันส่งสายนี่โอกาสที่เราจะได้ตัวเนี่ย แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ถ้าไม่เจอปลาเคี่ยวมากแต่น้อยนะครับ ที่จะที่จะลดคันแล้วแบบ ส่งสายให้ปลาเกินแล้ว จะไม่ได้ตัว นะครับ สีน้ำตาลนะครับ กบยางแจ็คโซนะครับ ปลาช่อนนะครับผม โอเคครับ ก็สภาพหมายก็เป็นแหนนะครับผม ก็ผมเคยมาตีอยู่นี่ครับแต่ไม่ไม่ มันไม่ มันกัดแต่มันไม่ยอม ไล่เหยื่อแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการตีตรงนี้นะครับผม การกระตุก การ เขย่าปลายคันนะครับ มันจะช่วยนะช่วยกระตุ้นให้ปลาเข้ามากัดเหยื่อโดยเฉพาะนะครับ มันที่มันเป็นหมายแหนนะครับ ถ้ามันเป็นหมายแหนนี่ มันปลามันจะค่อยๆเข้ามา บางทีมันจะไม่ค่อย ถ้าตัวมันไม่ใหญ่นะ มันจะค่อยๆออกมานะครับ ออกมาจากป่า แต่ถ้าเกิดมันเป็นตัวใหญ่แล้วก็น้ำมันตื้นเนี่ยมันจะ ถ้าเกิดมันไล่เหยื่อเนี่ยน้ำมันจะนูนเราจะเห็นได้ได้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดไซส์อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดไซส์อย่างเงี้ย ปลามันจะค่อยๆออกมานะครับ ออกมาจากป่าออกมาจากที่มันหลบอยู่นะครับ เคาะเคาะเคาะตีลองดูนะครับผม เมื่อกี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วโอเคครับ กบยางแจ็คโซนะครับผม สุดยอดมากครับผม